ชีวิตเปลี่ยนนะคะ เพราะว่านางฟ้าลิซ่านั่นเองค่ะลิซ่า blackpink ค่ะ เธอไม่รู้หรอกนะคะว่าเธอดังแล้วก็ Impact ต่อผู้คนมากขนาดไหน ล่าสุดค่ะ Destiny Rogers นะคะ เจ้าของเพลง Tomboy ค่ะ ก็มีการมาเล่านะคะว่าเจ้าตัวนั้นปลื้มนะคะลิซ่าขนาดไหนนะ เรียกว่ายังคงปลื้มไม่หายเลยนะคะ เล่านาทีที่ลิซ่าค่ะเปรียบเหมือนกับนางฟ้าของเธอเลยนะคะ เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลค่ะแน่นอนค่ะว่าDestiny ค่ะก็มีความฝันนะบนเส้นทางนักร้องนะคะ อยากจะอยู่บนเส้นทางนี้ไปนานๆค่ะ แต่ก็นั่นแหละการทำงานในงานเพลงยุคนี้นะคะ ถ้าไม่ปังนะก็อาจจะต้องกลับบ้านไปก่อนเวลาอันควรก็เป็นได้ค่ะ ซึ่ง Destiny Rogers เองนะคะก็เช่นเดียวกันค่ะ แม้ว่าผลงานของเธอจะดีนะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่จะปังเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เจ้าตัวค่ะเล่าให้ฟังนะคะในรายการค่ะ ประมาณว่า 2 อาทิตย์นะคะก่อนที่ลิซ่าจะปล่อยเพลง Tomboy ของเธอออกมาใน Lily Film นั้นนะคะ ผู้จัดการของเธอค่ะบอกกับเธอนะคะว่าแหมเหลือเงินอยู่แค่ 4 เดือนเท่านั้นนะ เงินก็จะหมดแล้วนะคะ ค่ายก็อาจจะต้อง drop ผลงานของเธอไปนะคะ และเธอค่ะจะต้องกลับบ้านนะ ซึ่ง Destiny เองค่ะก็นึกในใจนะคะว่าเอ๊ะเนี่ยความฝันของเธอ 2 ปีนะจะต้องจบลงแบบนี้แล้วเหรอ เธอนะคะจะทำยังไงดี เธอเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ ไม่กล้าที่จะบอกที่บ้านกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าก็กลัวนะว่าคุณแม่ของเธอจะเสียใจนะคะ ได้แต่ถามตัวเองค่ะว่าเอ๊ะมันไม่มีสักทางเลยเหรอ ไม่มีแสงสว่างให้เธอเลยเหรอ อะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วลิซ่าค่ะก็มาลงคลิปเต้นนะคะเพลง Tomboy ของเธอค่ะ ซึ่งเธอก็บอกว่าโอ้พระเจ้าลิซ่านะไม่รู้หรอกว่าเธอนั้น Impact ต่อผู้คนขนาดไหนนะคะ แต่พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าเธอ Impact มากๆ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะคะค่ายก็เห็นกระแสแล้วนะคะ แล้วก็จับมาทำรีมิกซ์ใหม่ค่ะ ซึ่งเธอนะคะก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าความรู้สึกของเธอน่ะเหรอ คือฉันอยากจะขอบคุณลิซ่ามากๆเลยนะลิซ่า blackpink ของเราเนี่ย เธอก็เปรียบเสมือนนางฟ้าตัวจริงนะคะ ของผู้คนจริงๆเลยนะคะเนี่ย เธอสามารถเปลี่ยนชีวิตของ Destiny Rogers ไปอย่างที่เห็นค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยจะไม่ให้นะคะ Destiny นั้นปลื้มลิซ่าแล้วก็อยากจะขอบคุณเธอมากๆได้ยังไงล่ะเนาะค่ะแอดก็เห็นเธอนะคะเพิ่งจะมาเปิดเผยความในใจนะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะลิซ่านั้นเป็น number one นะคะ เป็นที่หนึ่งในใจของผู้คนเสมอมาจริงๆค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า